I be that young rapping dude,
เอาบัฟเพื่อนกู คืนมา โอ้ดูดูดูช็อตดูช็อต
might just track with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
เรียบร้อ ย ปั๊บ
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
ฮะ โอ้ ตุ้ม
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
โอ้ ยเฮีย อย่างแรง มาดิ
See my presence impressive, got strippers flipping off of poles.
วิดูตี เวอร์
I just whip, then I swerve and wish you.
เวอร์ชาติ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ดูคลิปที่ผมลงฟอร์เรนไอเทมใหม่ไปแล้วนะครับที่มันเป็นขวานสีน้ำเงินนะครับ ผมบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับฟอร์เรนเพราะว่า มัน มันไม่ใช่ตัวที่มันเอาไว้ตีอ่ะอืมฟอร์เรนอ่ะ แต่มันจะเหมาะกับไอ้พวกที่มันตีเป็น ดี พี เอส อ่ะเช่นเอ่อโอเมนอาเลนคิวกอดอะไรเงี้ยครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองกับอาเลนไงผมก็เลยอยากจะแบบเอามาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูว่าถ้ามันออกกับอาเลนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูในเกมใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับ ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านใครยังไม่มีแฟนอยากมีแฟนรีบกด กดปุ๊บแฟนลอยมาบนหลังคารอรับได้เลย ได้หาผมโกหก อ่ำแต่เกมเนี้ยผมจะขึ้นเป็นดาบสายฟ้า ดาบสายฟ้าแล้วก็เป็นดาบคีแล้วก็เป็นค้อนใหม่ เดี๋ยวต้องดูอีกที เอาเกาะแล้วกันเราเจอแบทแมนนะครับเกมนี้ คือดาบสายฟ้ากับอาเลนมันออกได้นะเว้ยเห็นนะอาเลนมันจะตีเป็นเวทด้วยนะครับและยิ่งแผ่นเนี้ยไอ้ดาบฟ้าเนี่ยมันปรับมาให้ไอ้ดาบสายฟ้ามันปรับมาให้มันช็อตแรงไง บอกเลยว่าช็อตทีขี้แตก แต่แบทแมนไม่โผล่ว่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ แบทแมนไม่โผล่อย่างนี้แล้วก็ free farm ฟาร์มชิวๆรอของนิดนึงนะครับอาเลน แบบต้องมีของสักประมาณเฮ้ย โหแบทแมนมันไปโผล่ตรงนู้นได้ไงวะแล้วทีมผมตายไปสองตัว เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแก้ให้เพื่อนเอง กูตัดแดงได้แล้วเพื่อน ต้องรอของอะครับสักประมาณสองสามชิ้นนะ แบบมีดาบคีดาบสายฟ้าแล้วก็มีค้อนใหม่ เก่งเลยแพทเนี้ย โหและยิ่งเล่นคู่กับ skin นี้ด้วยนะแต่ผมโคตรชอบเลย Allain skin เนี้ย น่าจะเป็น skin ที่แบบ ตีแล้วมันสวยสุดแล้วอะ แต่มันก็ยังเป็นตัวที่ไม่ meta นะ Allain นะถ้าเจอไอ้พวกตัวพิ้วๆอะนาคอสอะไรพวกเนี้ยมันตามยากนะครับ แต่ที่ผมเลือกมาเกมนี้เพราะเราเจอแวนไง ดาบฟ้านะครับ ดาบฟ้าหรือว่าดาบสายฟ้านั่นแหละอืมแล้วแต่จะเรียกนะครับ พระเอกมาแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคร้าย อีผีทะเลทรายก่อน เรียบร้อยเฮ้ย แตกหนึ่ง โห สวยแล้วว่ะ อย่าฆ่ากู อะไรอะไรอะไรไอ้เหี้ยมันจะเดินเข้ามาในพุ่มฆ่าผมไปเมื่อกี้ดีนะที่ผมมีแช่แข็ง น่าจะเอา flicker มาว่ะเกมเนี้ยกูไม่น่าเปลี่ยนเลยกูกลับแล้วเพื่อน เวลาเล่น Allain เนี่ยเวลาตีอ่ะมันสะใจดีนะเว้ยตีธรรมดา skill หนึ่งอะไรเงี้ยเว้ย หวัดดีจ้าผีน้อยน่ารักเฮ้ย อืมมึงคิดว่าจะรอดเหรออืมคิดว่าจะรอดเหรอจ๊ะ มาดีสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กี่เด้งวะเมื่อกี้กด skill หนึ่งไม่ได้เลยวะ จะรีบรอครับฟาร์มเฮ้ย เฮียเวน โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าผมกด ulti ใส่หัวมันแล้วตัวผมไม่จะ warp ไปกับแวนป่าวะ คือผมมองไม่เห็นมันเว้ยเมื่อกี้ มันยืนมุมๆไง
I thought Krillin could save my
ช่างมันเถอะ เราไม่เน้นคิวนะครับเราเน้นป้อม มาเด มีดาบสายฟ้านะ จะวัดหรือเปล่า อุ้ยมันแรงอยู่นะเว้ยโห ไม่ทันวะ กูซวยละ เฮียมาหลอดปาดผมทีเดียวผมน่าจะตุยแหละ ดูนะ มันออกได้นะครับผมดาบสายฟ้า กับ Allain นะ แต่ถ้าเล่นกับโอเมนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มว่ะ
It was a gift from someone very
มันก็ไม่ได้ช็อตแรงขนาดนั้นเปล่าวะ น่าจะเหมาะกับ carry มากกว่านะครับ แต่ผมไม่ใช่ main Allain ไง แต่ออกมามันก็รู้สึกว่ามันแรงดีนะ ว่าผมจะออกขวานใหม่เลยดีวะ มาดิ
Right to steal from others.
จะได้เห็นแบบประสิทธิภาพนะครับ ไอตัวพิ้วๆเนี่ยผมพูดตรงๆเลย ยังไงก็ไม่รอด ตีโคตรสโล เอาไว้เจอไอ้พวกตัวพิ้วๆอะไรพวกนี้นะครับ
It was just
เจอผมแน่ ดูดิ คือแบบมันช็อตไอ้ตัวที่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะช็อตทุกตัวเลยเว้ย อย่ายืนใกล้กันน่ะแค่นั้นแหละ ตักยุโรป มาดิ ปู ตุ้ม เรียบร้อย กูเบื่อแบทแมนว่ะ มันจะหายตัวอะไรขนาดนั้นวะ มึงเจอกู รอผมมีขวานใหม่ โหแวนไม่ตายว่ะ คือถ้าผมใช้ skill หมดอะยังไงผมก็ตายเว้ย เพราะว่าไอ้แบทแมนเนี่ยแม่งรอฆ่าผมอยู่ มาดิ ตอนนี้ผมวัดได้หมดอะบอกเลยใครก็ได้ เว้ย เดินมาหาพ่อเธอหรือ เรียบร้อย เฮ้ย โห กูน่าจะตายอยู่ดี ไอ้สองตัวนี้อีกแล้ว ผมต้องมีตัวรับว่ะ ถ้าเข้ามาแล้ว skill หมดคือตายอ่ะ เออ เดี๋ยวกูแก้แค้นให้เพื่อน เอา buff เพื่อนกูคืนมา โหดูดูดูช็อตดูช็อตปั๊บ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 เรียบร้อย เชี่ย เว้ยผมว่ามันมันได้อยู่นะ แล้วถ้าผมมีดาบคีอ่ะลองนึกสภาพนะ ดอกละพันอ่ะคีดอกละพัน โดนเพลงดาบผมหนึ่งชุดน่ะ น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่น damage นะ ถ้าติดคีรัวๆนะครับ ฟาร์มหาของก่อน อย่างที่บอกครับ อย่างน้อยเนี่ยต้องมีสามชิ้น ถ้าสามชิ้นน่ะห้าหนึ่งก็เอาอยู่ เพื่อทดสอบศักยภาพไอเทมใหม่กับอาเลน เฮ้ยผมว่ามันได้อยู่นะเว้ย มันมันเหมาะเลยอ่ะ ดาบสายฟ้า จับตาดู ปั๊บ ฮะ มันขัดกูได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ulti อาเลนมันขัดได้เหรอวะ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย มัน bug เหรอวะ หรือว่ายังไงวะ
I cannot give you this jade pendant. It was a gift from someone very important.
ทำอะไรจ๊ะ <laughs> เฮียตายอย่างไวอ่ะ มึงจะไปไหนนะคอส จะไปไหนฮะ <laughs> ได้เวลาของกูแล้ว มันหมดเวลาของพวกมึงแล้ว ถึงตากูแล้วแหละ <laughs> ปาบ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 โอ้โหแล้วยิ่งมีดาบสายฟ้านี่แบบตีโคตรสะใจเนี่ยสามชิ้นเนี่ยเราเก่งแล้ว ออกของกันมาเพิ่ม จริงจะขึ้นดาบแดงไปเลยก็ได้ครับ แต่ว่า ไอ้สามชิ้นเนี่ยก็เอาอยู่แล้วล้วง carry ได้อะมีดาบคีอะ แต่จริงผมว่าผมน่าจะขึ้นดาบคีก่อนว่ะขึ้นดาบคีแล้วค่อยขึ้นเป็นดาบสายฟ้า แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการได้ลองเว้ย คือมันใหญ่ไปหน่อยวะ ตอนนี้สิบนาทีจะสิบเอ็ดนาทีนะครับผมสกอร์รวมอยู่ที่สิบเก้าต่อสิบห้านะครับผมเราคิวไปแล้วแปดตัวตายสามนะครับ เหมือนว่าเกมนี้โคตรตึง ประมาทไม่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวโกง แวนเฮลซิง เอออะไรอะ <laughs> เมื่อกี้มันคือลำแสงอะไรวะโอ้เกม อาร์ โอ วี เนี่ยมันรีบแก้บงแก้บั๊กกันนี้ บั๊กเกลื่อนเซิร์ฟด้วยเนี่ย จี เอ็ม เฮ้ย เพื่อนไม่ถึงว่ะ ถอยดิเพื่อนรออะไรอะ ให้ carry เข้าไปล่อแล้วเราวิ่งหลบ ตาม step เดี๋ยวกูไม่ได้เหรียญทองอืมแผ่นเนี้ยคือถ้าใครตายเยอะมันจะไม่ได้เหรียญทองเว้ย save score รอล้านดีกว่า กูจะได้สองดาว <laughs> ให้ carry เปิดแล้วเราตามนะครับ meta ใหม่ต้องเล่นแบบนี้ เล่นยังไงก็ได้ให้มึงได้เหรียญทองอ่ะ
I cannot give you this jade pendant.
จะได้ไม่เสียเวลา ได้สองดาว
It was a gift from someone very important to me.
สกอร์ไม่ได้ห่างมากนะครับผมตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นะครับ ทำเลนรอไว้ดีกว่าเผื่อ dark เกิดจะเอาได้ง่ายนะครับ
Bravery.
เคียวแล้วกัน เน้นใส่สุด
It was just a favor.
คุ้มป่าวะเฮ้ย เนี่ยดูดิมันมีสามสีเลยเว้ยอาเลนน่ะทั้ง true damage คีเวท damage เวทนะครับ มีทุกสี
I hope to find a trace of her.
เปี้ยงและไอ้ดาบสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น true damage นะครับเผื่อคนยังไม่รู้ดูดิดูมันตีดิ
An enemy has been defeated.
ตีแรงอย่างงี้ มาดิ มันเยอะเกิน
ช่วยดู
ลืมตัวว่ะ
An ally has been defeated.
เกือบตาย
An enemy has been defeated.
ผมจะเอาตัวไปแลกเยอะไม่ได้เว้ยเดี๋ยวตายบ่อยไม่ได้เหรียญทอง รอเพื่อนเปิดดีกว่า
I hope she can see the lotus I have grown for her.
แล้วเรา รอปิด damage นะครับ ถ้าวับไม่อย่างเท่อะ ก่อเกิดแล้วกันนะครับ save score save score ตาย
You, over there! It's Not right to steal from others.
ทุกวันนี้ก็จะไม่เน้น for team กันละ อืมจะไม่มีใครกล้าเข้าละแบบเน้นลาดอย่างเดียวอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้เหรียญทองไง roam ก็จะไม่เห็นในพวก roam support นะ จะเป็นแบบ roam fighter ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็จะเป็น Execute เอาไว้รอลาด
World is tumultuous as usual.
ผมคนนึงอ่ะ อืม
Quillen could save my brethren, but
มันจะทันเหรอวะเพื่อน ไม่ทันแล้วนะครับ สิบสี่ นาทีไอ้ Dark มันจะแปลงร่างนะครับ แล้วมันจะเกิดตอน สิบห้า นาที ทำเลนรอ Dark Slayer เนี่ย คือ ชี้ชะตาได้เลยว่าเราจะชนะหรือว่าเราจะแพ้นะครับ โอกาสที่เราได้ Dark Slayer เนี่ย โอกาสชนะมันจะมีเยอะกว่า แน่นอนอยู่แล้ว
Just a favor.
แวนเฮลซิง ตู้ ตุ้ม โอ้ยเชี่ยอย่างแรง มาดิ วิดูตี เวอร์ เวอร์ชันยาฮู วิมันแรงอยู่นะเว้ย ทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ย ปั๊ม ปั๊มคิวก่อนเพื่อน ขอปั๊มคิวก่อน ถึงเวลากูแล้ว หลังจากนี้แหละ มันคือเวลาของ Allain แล้ว โอ้ กูของกูเพิ่งมาเลยเพื่อน แม่งรีบจบทำไมวะ ยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเลยว่ะ แต่แค่เนี้ย ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับว่า Allain กับไอเทมใหม่เนี่ย มัน มันก็เล่นได้ มันเก่งเลยอ่ะ มันเหมาะกับ Allain เลยนะครับ ปลาไหลด้วยตัวหนึ่งแม่งโคตรเหมาะ ตีทีคือแบบไม่ได้เดินอ่ะ แล้วผมได้สองดาวด้วย แต่มีใครรู้สึกแบบผมบ้างวะ ว่า ไอคะแนนแผ่นเนี้ย ถ้าคนได้แม่งก็เวอร์ไปเลยวะ ดูดิ คะแนนผมอะ ห่างจากเพื่อนโคตรเยอะ damage เจ็ดหมื่นนะครับผม โห นี่ไอเทมประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่าถ้าเรามีดาบคีมีดาบสายฟ้า มีค้อน slow เนี่ย เราน่าจะ Allain เนี่ยน่าจะเก่งแล้ว ว่าถ้าผมจัดเซตดีๆอ่ะ ในต้นเกมอ่ะผมน่าจะฆ่ามันได้เยอะกว่านี้แบบออกดาบคีมาก่อนแล้วตามด้วยดาบสายฟ้า แล้วก็ออกค้อนใหม่นะครับ damage ต้นเกมมันน่าจะแรงกว่าที่ผมขึ้นดาบสายฟ้ามาก่อนรู้สึกว่า damage มันจะขาดขาดไปนิดนึงนะครับแม่งปิดสกอร์ไม่ลง มันได้แค่ตีเร็วอ่ะ อืม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมันจะเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน